สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่บ้านโพนขอเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง หรือว่าเป็นบ้านพ่อของทิพย์นั่นเอง แล้วก็เป็นบ้านน้องนีแล้วก็สาวแก้วเนาะสาวแก้วก็คือเป็นหมู่ทิพย์สมัยเด็กน้อยเนาะพี่น้องสาวนีก็คือน้องนีที่เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube นั่นเด้พี่น้องยังจื่อได้บ่เนาะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองหรือว่าสะหวันนะเขตแล้ว แล้วก็มื้อนี้ที่มานี่ก็คือจะมามัดแขนสาวแก้วเนาะเอื้อยสาวนีพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหั้นจัดพิธีเนาะทางศาสนาก็คืองานดองพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แม่นงานดองดอกเป็นแบบงานกินฮีตซื่อๆแต่กี้แบบเพิ่นกับแฟนนี่แบบได้ขอกันไว้เนาะพี่น้องหลายปีก่อนประมาณ สามสี่ ปีก่อนเนาะต่อมาแล้วก็พอดีช่วงโควิดพี่น้องแล้วก็ต่อมาตอนนี้วิดโควิดแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่มีแบบงบประมาณเพียงพอที่จะจัดงานแต่งอะนะเพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้จัดเนาะพี่น้องแล้วทีนี้ก็น้องสาวเพิ่นป่วยก็คือสาวนีป่วยแบบบ่ทราบสาเหตุเนาะพี่น้องเข้าโรงหมอรักษาจั่งใดก็บ่เซาเนาะแล้วทีนี้เพิ่นก็ไปเบิ่งไปดูหมออะนะแล้วถามแบบว่าแล้วหมอก็เลยบอกว่าทางผีหั้นน่ะอยากกินฮีตเนาะผีก็คือญาติผู้เฒ่าผู้แก่บรรพบุรุษเนาะพี่น้องอยากกินฮีตถามกินฮีตเนาะแล้วเพิ่นก็เลยว่าอ่าบ่พร้อมก็อย่าแต่ว่าต้องได้จัดงานเล็กๆน้อยๆก็สิได้บอกว่ากินดองจั่งซี้นะก็บอกทิพย์มาเนาะทิพย์ก็เลยมามื้อนี้พี่น้อง ก็คือบ้านค้อบ้านเดียวกับน้องซิงซองนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเรือนสาวแก้วนี่สิติดกับเรือนปู่ย่าทิพย์เลย แต่ว่าปู่ย่าเสียหมดแล้วเนาะเรือนพ่อทิพย์อะจะว่าลงโพดไปจักไปอยู่นี่แหละฮอดแล้วตอนนี้ฮอดแล้ว ตอนนี้ฮอดแล้วสงสัยเพิ่นสิแบบแล้วพิธีแล้วเนาะตอนนี้เพิ่นกินข้าวแล้วบ่เป็นหยังมามัดแขนซื่อๆสบายดี
สบายดี มาทุกคนบ่หรือมาทุกคน
แม่น
เชิญเชิญ
แล้วแล้วบ่นี่
ฮะ
<laughs> แล้วแล้วบ่
ยัง
สบายดีใส่สัตว์เจ้าสาว <laughs> เออ โดยต้นแซ่ฮากามา
สบายดี
เออแล้วแหละ
ถ้ากับอันนั้นเพิ่นมาซอยแต่งหน้าให้แล้วแล้ว
โอ้ยังทันได้นั่นติ แล้วแล้วบ่
จำนี้แหละเออเป็นได้โอเคอยู่ว่า
โอ้ โอเค
อาทิตย์นะโอ้สบายดี
สนีนะพี่น้องเอ้าใส่สัตว์เจ้าบ่าว
อยู่นอกอันนี้บ่ได้บ่ได้
ยังบ่ทันได้เห็นจักเทื่อเด้อเจ้าบ่าวก็ได้
บ่
เออ
เออ
หากะฮอด
เขากินข้าว
เออ
กิตตี้กิตตี้สบายดีกล้องแน่
มาเร็วๆ <laughs> อุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะ มื้อหน้าว่าสิให้พาไปขุดมันแสงอยู่บ่ได้ไปขุดโดนโดน
วางแล้วบัดนี้นะ วางแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นปรับบุญธาตุโพนเด้ เพิ่นก็เลยสิได้อันนั้น
เออ
เฮ็ดแบบง่ายๆเอา เพราะว่าน้องบ่สบายแหน่ แล้วก็เลย ที่จริงกันต้องมีผ้าขวัญเพิ่นว่า แต่ว่า
โอ้บ่ได้มีบ่
บ่ได้มีผ้าขวัญอันนี้ค่ะ เพิ่นว่าบ่มีผ้าขวัญก็แล้วว่าแล้ว แล้วก็แล้วอะ
โอ้มีแต่มัดแขนบ่
มัดแขนอยู่หั้นนะ บัดแล้วจั่งมัดนำหลังเอาหั้นนะ เพราะว่าตอนเว้าไว้ว่าบ่ได้มัดแขนว่า เพราะว่าเอาหมูขึ้นหิ้ง
เอาหมูขึ้นหิ้ง
ค่าซิ ค่างัว เอางัวขึ้นไป
โอ้ขางัวเลยวะนี่
เออแต่ว่าค่าหาเขาซื้อเอาในตลาดเอาหั้นนะ
โอ้ เออเอาขึ้นไส
เครื่องแบบห้องก็หกๆป้าเอากินข้าว
เออ โอ้หิ้งมันอยู่นอกบ่ติ
เพิ่นมาเนาะค่ะแม่นหิ้งหิ้ง
มาสองคนนี่แหละ
หิ้งอยู่นอกเขาเจ้าจำแล้วแล้วแล้วมีแต่เอากินข้าวหั้นแหล้ว
เออ เป็นลูกผู้ไทยซื่อๆได้แต่ว่าบ่ฮู้ฮีต <laughs> โดย
ไปกินกันฮีตผู้ไทยแต่ว่าของอันซุมเพิ่นผัดบ่ได้อันนั้นเนาะบ่ได้ฮีตทางพี่ป้าไปกินข้าวป้าเอากินข้าวอยู่เนาะโอ้น้องแดนแฮ่งเต็งหุ่นดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อือฮึ <laughs> เออออกทางนี้ไปเอาทางนั้นก็ได้
เป็นเป็นอะไรจากผู้อันคือว่าผู้เป็นมะเร็ง
ฮะ กะอยู่หั่นแหละเปลี่ยนออกซิใหม่มื้อเช้านี้
อ๋อ
เกิบก่อนเฮ็ดหน้าจักเทื่อ
บ่เคยเห็นเพราะว่าเฮ็ดเวียกแต่กี้เฮ็ดเวียกแล้วบ่ค่อยมีเวลาว่าช่วงนี้เฮ็ดเวียกนอกแล้วก็มีเวลาอยู่นำครอบครัวแม่ย่าเราอันนั้นเป็นแม่ย่า
<laughs> เออ บ่ โดยสบายดี <laughs> เป็นหมู่เพิ่น
อันอันนี้แม่แม่ของอ้าย
อ๋อ
แม่ย่า
โดยสบาย
สาว
ฮะ
ขอบใจขอบใจดีบ่ได้บ่ได้อันนั้นดอก
บ่ได้จัดให้
เฮาเฮ็ด เพราะว่าน้องสาวเราบ่สำบายอิหยังต่างๆมันกะทันหันข้อยก็ฮักเมื่อสวรรค์
<laughs> เออป้าเบิ่งทางล่างนี่บ่จือเลยได้สนีน่ะฮักฮักเห็นว่าตัดผมเออเพิ่นจอยแห้งเนาะ
ผมหล่นผมหล่น
เออเลยตัดบ่
บุญธาตุหังนี่ได้
บ่เห็นแต่ว่าไปโรงหมอเป็นหยังไปโรงหมอเขาว่าเป็นหยังซะไปโรงหมอ
เลือดกระจางเดขาดเลือด
โอ้เลือดจาง
ก็อ่อนเพลีย
เออ
<laughs>
สบายดี เอฟ ซี นี่แน่
สบายดี
<laughs> จอยแห้งเพิ่นสิจืออยู่วันนี้เนาะ <laughs> เออ
เป็น บ่ค่อยสบาย
เฮาจือหน้าโตอยู่ได้โตชื่อหยัง
สนุก
นกบ่
สนุกเสาไข่เสาไข่ผู้อาฮิปถามหาคือเสาไข่
เออ บ่
เออ
เออ
เขาก็คุ้นๆว่าเออเคยลิ้นนำกันอยู่นะ
เออเรียนนำกันสมัยหน่อยได้ลูกจักคนแหละ
เออ
สอง
บู๊
เขาได้หลุดน้อยได้เดี๋ยวนี้
บ่สองคนได้ลูกน้อย ไปไทยบ่
ตะกี้น่ะไปไทย
เออแล้วมาอยู่ลาวมาอยู่พี่ละมาโดนเลย
สองสามปีเลยเด้
เอ้าคือบ่เห็นซะเฮาก็มาพี่เรื่อยๆเออ
เพราะว่า เอ้อ สาวทิพย์แต่ว่า เพิ่นเลยก็ว่า
เออ
อื้อ สาวทิพย์เราเป็นอัน อันนั้นแหละว่ะ
เออ ยังว่าเอ้า เฮาเฮ็ดนะจื้อ
อืม
สลายบ่จื้อหน้าเอ้ยบ่บ่จื้อชื่อจื้อแต่หน้าเนาะหมู่เล่นนำกันแต่กี้
เออ อืม
อันสมัยเรือนแม่ย่าเรายังอยู่เนาะ
จัดเงินน้อย
ยังจื้อได้อยู่เดะ
เพราะว่าอันเห็นเด้อ เห็นแต่โทรศัพท์ก็ อืม สะออนเพิ่นเด้ว่ะ
เออ สะออนแนวใด
สะออนว่าอันไป อั่น ช่วยเหลือหมู่แนวนั้นแนวนี้ว่ะ หมู่น่ะ
เออ ไปซั้นละเมื่อมีโอกาสก็เฮ็ดไป
ไปไกลแล้วโตก็เนาะ
อำตอนได้ผัวไทบ้านใดซะ
ทางบ้านอัน แถวสิโคตรนี่นะ
ศรีโคตรบอง
เออ สิโคตร อัน เลานาดนี่
โอ้คิดว่าอยู่เวียงจันทน์
สิโคตรห้วยทราย
เออ อันนี้ก็แม่ซิงซ่อง
เดี๋ยวพอซิงช่องเด้อ
มางานเพิ่น
ถามดูพอซิงช่องไม่ได้มาบ่น่ะ
มีแต่มา
เออ
มันเป็นเพราะ
ไปไสพอซิงซ่อง
ยกมีฮอดเนาะมีฮอดก็มีมาแหละ
เอา
มีฮอดแล้วบอก
บ่ฮอดจั่งใดคือฮอดเจ้าซะ
ฮอดแต่ค่อยแล้วโพมีฮอดเนาะ
เอาบอกบอก
บอกหมดเหิน
บอกเมียบ่แล้วผัวซะบ่
อย่าอย่าบอกบอกแต่ค่อยไม่ได้บอกโพเนาะเขาบอกโพแล้วก็มา
เจ้านั่นโฮงโพเพียโพมา
เอา
เหย
กำเจดับแท้
เอ้าเราไม่ได้บอกเขามี
บอก
ปิด
ฮอด
อยู่เรือนเดียวกันกับบอกผู้หนึ่งบ่แล้วเนาะต้องได้บอกหมดซุคน
เห็นว่าได้โพลอกก็ไม่ได้เอามาเขาเบิ่ง
เออ
แนวมัน
จึงส่งไปโรงเรียนบ่
มกไว้อยู่ในช่วง
ไปโรงเรียน
เออ <laughs>
นะ
เฮิงบ่ได้สิดูน้องค่ะไปกินป่านี่
เขาดูดไปเด้ไปกินได้ไหม
ดูเฮิงบ่ได้
ของเขาป้าภาพนี่น้องอันใด
มันแห้งแล้วน้องนะเอาน้องโบราณ
น้องอยู่ใส่
อ๋อ
นั่น
แล้วเขาฮักคอบ่บ่ยานบ่
น้อง อลีบ่
บ่น้ำแห้งแล้ว
<laughs> แม่นซะบ่
อ้าววันหนึ่งเขาก็เฮ็ดอีกคนผู้หนึ่งอีกอยู่ดูรถดูดน่ะ
อยู่หันวะ อีหลีบ่
มันฮะ
เจ้าก็สิไปฮักพอดีแล้ว
มัน
เออ
ไม่ยานบ่
ตายแล้วคอให้มีคอเดียว
ไปบ่ซะ
จนเขาไม่ไปเคอเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้หาใดปล่อยเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ยานนี่แล้วพอว่า
บ่ว่าอั่น
มีแต่วาดเลยน้อง
ก็ไม่เป็นพอดอ
อากงหักกันย้อนนั่นน่ะ
อ้าวก็แน่นั่นแล้ว มันออกปากเขาเขาแห่
เออ
มารยาท
พวกรถกวาดให้จน
บ่
หมด
รถกวาดเขาก็ยังย่าน
แกส่ง
มันเฮ็ด
เออ
ไปนุ่งชิ้นหมี่มันร้องมันชายตาย
รถกวาดตรงนึงก็ได้ เอาผู้สาวไปกินเบียร์
แล้วเป็นไงบัดนี้
อ้าวมาต้มโหต้มหางอยู่คนแล้ววะทางห้องทางให้เหรอวะ
เออ
นำกวาด
ว้าวจนน้ำกวาดไปจ้ำโอเคนะบอลมัน
เอาเคสติอยู่หั้น อืม
มื้อนี้วันวาเลนไทน์เมื่อคืนวานนะเพิ่นพอระวงอยู่เมื่อคืนอยู่ฮะ
โอ๊ยมื้อนี้จั่งใดมื้อก่อนพู้น
เมื่อวานนี้
มื้อวานนี้วาเลนไทน์มื้อนี้สิบห้าแล้ว
เออวานนี่นะ
บ่แม่นสิบสี่แล้วมื้อนี้
นั่นแหละสิบห้าแล้ว
อืม
วานนี่วันวาเลนไทน์เพิ่นก็ฉลองกันอีกลงมาชิ้นหมี่พุ่นแหล้ว
ได้ ปลายุ่มยุ่มก็ได้ผู้เลือกไม่ได้ผู้เลือกเอาปลานะ
เจออีก เดี๋ยวนี้ค่ะ
เออเดี๋ยวน้องก็โอ้ยจะมาเสือนะมีได้กินเพราะว่าอะไร
อันนี้ก็จู่นะเขากับญาติเนาะ
เออ
พวกกันผู้อื่นเนี่ยจังแหละ
ภาพเออพ่อแม่ผ้า
สายญาตินะเสือญาติเนี่ยว่าอยู่นี่เลยก็ว่าก็เขาท่านน่ะบอกหลายแล้วเนาะ
อืม
อันจะมาหาลายนะป่าป่าป่าก็ลายอยู่นะยุ่งยับยุ่งยับอยู่
เผาทุกมื้อเดี๋ยวนี้เริ่มใส่ออกซิแล้ว
ปลาละงาน
อันนี้บั้งที่สอง
ผู้เขาก็ใส่บั้งที่สองแล้วก็หมดแล้ว
บ่
เออ ขอบใจเด้อ
ไปไสอีก
เพิ่นรับจ็อบต่อ
เอามายังมาแต่งหน้าวะนี่
มาเฮ็ดผมให้เรา
เอ อ
เพราะว่าว่าจะเฮ็ดง่ายๆเพิ่นบางเทื่อแบบหมู่เพิ่นมาแต่ค่ายเพิ่นสิได้รับเขาก็เลยว่า เออ
แม่นหั้นแหละ
อืม ก็เลยอันนั้นขอบใจเด้อ
อ่า มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เออ อาหารก็เฮ็ดง่ายๆบ่ได้อันนั้น เพราะว่าเราเอาซี้นตลาดมา
อืม
เจ็ดโลนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้ใหญ่เฮ็ดพอแล้วฮีตนี่หั้นนะ จำ จำใส่อันฮีตครอบว่าเป็นเฮ็ดดองแบบซี้นะ เฮ็ดเป็นดอง
เอาหน่อยๆนะ
อืม
เด้อพี่น้องกินข้าว
เพราะว่าตอน ตอนขอน่ะจัดใหญ่กว่านี้ได้ตอนขอค่ะ
บ่
เออ ตอนงานหมั้นค่ะ จัดใหญ่เลยแหละ ก็คิดว่าสิแล้วเลยบัดแล้วเพราะว่า
อืม
ถ้าว่าอยากอันนั้นหั้นนะ กินข้าวพี่น้อง
เด้อไปพากินข้าวก่อนเด้อ
<laughs>
ย่อขันห้านั่นย่อแต่ขันห้าเออ เออปากก้มหัวลง เอามาคุณย่าก็ได้
นี่เป็นงานสมมา
อ่า
ปู่ย่าเจ้าโคตรเนาะ ฮีตผู้ไทยเด้อพี่น้อง ครอบฮีตครอบคอง
เอาพากันก้มลง เออเอานี่แหละลูกเต้านี่ขันห้าหับโทษปู่ย่าตานายเนาะ ถือว่ามื้อนี้กับแม่นมื้อสันวันชอบมื้อประกอบยามดีแล้ว เหตุพวกนี้ก็ได้มีขันค่าเข้าตอกดอกไม้นำมามีกีฬาเมียงมาก ตัวคอยหักแต่งเป็นขันสมหมาตามภาษาว่าเจ้าเป็นพ่อเป็นแม่ เจ้าเป็นเฒ่าเป็นแก่ให้ลูกให้หลานเนาะมี ศรัทธาแผ่กว้างมีหลายอย่าง เสื้อศาสตร์หมอนชิ้นพื้นแผ่ว่า นำเอามาสมมาให้เจ้าตัวคอยให้ได้ เป็นเจ้าเป็นนายให้วิทย์กับวิทย์เวน แล้วบ่ให้ขอให้เข็นแหละให้ คุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรม นำเอาเสียป่าปังยังบาปเนี่ยอย่าให้พวกลูกหลานได้เป็นคนบาปในโลกสงสาร ให้ลูกหลานได้กินฐานถือของตักบาตรหมดทุกคนทุกตนขอข้าเถิดอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน อ้าวห้ามเอาเครื่องมานี่ ย่อให้พ่อแม่เออเพื่อเพิ่นห้ามเอาเบิดทางเสือศาสตร์
เป็นบาปเป็นกรรมแล้วพ่อแม่ย่า นั่นโอชิเอาโอชิกรรมเมื่อคันว่าความบ่ผิดก็
โคตรโคตร อืม
ผงนี่ละแก เพิ่นมันก็ออกไปไว้นั่นน่ะย่าเจ้าไว้ดู
ให้ขึ้นให้เกิดเป็นผัวเดียวเมียเดียวลูกเอ้ยคำคูณ
ลูกกว้างขวางแล้วอยู่ดีมี ทางซ้าย
ให้เจอกันให้ขึ้นให้เกินให้เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อนะ
เอาลายเจ้อลูกนาน
หลายๆเนาะทางคุณการมีน้อยทางอีกก็มีน้อย
มีคนเนาะ
เอาทุกอย่างนะมาเสิร์ฟเก่ง ทุกอย่างใหญ่นะมาเสิร์ฟมอนเสิร์ฟ
ขันห้าขันห้าลาย
ขันห้าลามกูชุดนี้แล้ว
ผู้แหนเฮอล่ามเพิ่นนี่แล้ว
เออมาเท่ากวาดกับไพ่กวาด
มา
เอานี่
เอาพัก
เอาพักกวาดโลกมันจะไม่ไหม เทกันเวลาพักป่า
สองสามสี่ห้าหกหก
ล่ามเนาะ
มือเข็น
ล่ามมันก็ไม่ได้หอดแพรหอดผ้า
ไป แต่นี้ต่อไปขออย่าเห็นเข็น
ล่าม
ขอจะได้เกิดความอยู่ มันยืนมันยืนเอา
นี่แหละเกะพายนะผู้ผู้ล่าม
มา เอา หนึ่งห้าสี่ห้าหกตกแหละนี่แหละ ผูกเบื้องซ้ายขวัญเจ้าหมาผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าเต้า ให้ขวัญเจ้าหมาเข้าถือหามในโตได้
บ่าวแล้วจะเป็นน้องไม่ใช่เป็นลุง
นกแงนแค่จ่อเป็นนกตกเขาด่านแล้ว
ลำหังลำมี
ให้กวางให้ควางให้อยู่ดีมีแหงให้เจ้าเข้มแข็ง แต่นี่ไปเจ็บอย่าได้ใครอย่ามี ให้เจ้าเป็นเศรษฐีมีมั่งนั่งกินนั่งฐานอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
ลำดงดีดงเก่งได้สิลำถ้อยลำความลำจบลำงามได้
ลามดงดีวีดงเก่ง
เออจะอยู่ดีมีแห่งความเจ็บอย่าได้ใครอย่ามีเคราะห์อย่าเห็นเข็นอย่าพ่อจะพ่อแต่เงินแต่คำสุขกายสบายใจเฮอมันเธอยืนมันยืนเลยเป็นหมโพหมใจเฮอลูกเฮอหลาน
กูก็ยังพูดแล้วกันว่าเป็นก็ได้
มันให้เนี่ยที่นี่ต่อไป กว้างเขากว้างเขากว้างมันยืนมันยืนเนาะ
ลำจบลำงามเลย เอามา
เข่าบ่อยากได้ เข่าบ่อยากได้ปวดหัวเข่า
เสียขาเขินกับคอยเลย
เออเด้อ เอออายุอายุยืน ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละมีอะไรก็ให้เบิ่งอะไรซอกให้สอนเอาอะไรลูกหลาน
ลำงาม
เออ
ลำดงดีวีดงเก่งมันลำถ้อยลำความได้ลำจบลำงามแล้ว มันถึง
นี่น่ะ
ขอบคุณขอบคุณนะ อายุวันคน อยู่ดีมีแห้งเออเป็น เป็นโฮโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานได้ เออ อายุวันคนเป็นหลักบ้านหลักเมืองนะ
ลูกเฮอหลานกว้างขวาง อยู่ดีมีแห่งแล้ว
มันได้แทงพายจะแหง
พญาโลคะ
ได้เพาะเพิ่นแต่จำบ่อยากอันนั้นเลยเนาะ
ของแท้
ให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนได้พ่อเอ้ยไปเป็นโฮมโพโฮมใสให้ลูกให้หลานเนาะ
เรียบไป
เพราะ โอ้ยหับ
โอ้ยมัดบ่ได้ครับ
โอ้กว้างเออขวางแล้วลูกเต้าอะไรเออฝากเป็นเนินเป็นสารให้เป็นดีฟังฟ้าให้ดีอยู่ดี เอาหยิบกิน
เอ้ยคำหนึ่งสองคำ
กินได้
กินข้าวลาม
พอเป็นที่เพิ่นนี่
เอากินไม่ร้อย
เขากินแล้ว
กินและข้าวนะ
แซ่บแซ่บเนาะไปกระโดดนี่เนาะ
แค่เธอดอง
เก็บมาใส่เสื้อ
เอออยู่ดีมีแห้งเออมันเอออยู่อยู่นำกันเออมียังกับภาคลูกภาคร้านนี่แหละ
แล้ว
เบิ่งเฮ้ยแย่เขาแล้วไประลึกเออบอกคือ
เป็นลูกเป็นเต้าพ่อนี่แหละ
สอนเอา เออ
เบิ่งแยงอยู่ บ่ได้ทิ้ง
บอก
เอาสาธุ
หาป่าจะกินกระปูก็หาคุก
โอ้ยมันได้
กบจกกบเบาแล้ว
เพื่อนโซนีเพื่อนอันโมทิพนี่นะเพื่อนสแกวนี่พี่น้องติดก็เพื่อนเมยาทิพเนาะอันนี้เป็นเพื่อนพอเพื่อนแม่ของพอของทิพเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเพิ่นหมางแล้วพอพอปูแม่ยาเสียแล้วเพิ่นก็หมางหมางแล้วก็มาเฮ็ดไหมสองลังน้องน้องลาเราอยู่ แต่ว่าหักอยู่กับบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเพิ่นไปไทยตั้งแต่สมัยสมัยทิพเกิดใหม่เพิ่นติบ่ กับบ่ได้มาอยู่บ้านจักเทื่อมีแต่โดนๆจึงมายามบ้านเทื่อนึงแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นว่าให้อยู่กินเป็ดนำกันก่อนจึงกลับแต่ว่าฝ่าวเมื่อพี่น้องเพราะว่าเมื่อเช้านี้ออกมานะแม่ที่เฝ้าทาเนาะแล้วยานเพิ่นยังไปตลาดก็เลยกลับเพราะว่าช่วงเช้านี้จะบ่ค่อยมีคนมาพี่น้องมีแต่เมียเราเบิ่งก็เลยแบบยากบางทีอยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ผู้เดียวอยู่ก็อยากให้เมียเราพักผ่อนเนี่ยเนาะเมียน่ะบ่าวเมื่อคืนนี้มื้อวานนี้เอาเบอร์อันผู้ขายออกซินี่ไว้เด้อยันมันออกซิหมดตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะยันปะทุกยันแบบไปซื้อแล้วเขาบ่ตื่นเอาเบอร์โทรไว้
ใส่ออกซี่บ่ได้
ใส่ออกซิได้เลยนี่แล้ววันที่นี้พอดีสี่โมงปลายแล้วเมื่อยแห้งใส่ออกซิตัวเก่าพัดแสบคอออกซิมันอยากเบิดเด้แล้วก็ได้โทรมาเปลี่ยนใหม่ละเปลี่ยนมื้อเช้านี้
หัวครัวนี่
เปลี่ยนแล้วแล้วก็ออกมา
อันนั้นเอาไปหัว
บอเอาอยู่อันเพื่อนอยู่ตลาดเด้ ใส่กล่องที่ซองเลยพี่น้อง เมื่อย นี่ก็แม่ว่าสิไปใช่ ไป ไปกินดองซะนี่ก่อน ไปไปกินดองซะแก้วก่อน ให้แม่เฝ้าท่ายันบ่มีผู้เบิ่งเพราะว่าพวกเด็กน้อยเขาก็มาเฮือนเฮ็ดเวียกเฮือนพี่น้องบ่มีผู้เฝ้าอ่ะสิได้กลับเมือพี่น้อง แล้วก็เห็นพระอาจารย์จากวัดป่าพุทธรักษาเนาะพระอาจารย์ธนทรเพิ่นยังคาเวียกอยู่ทางเวียงจันทน์เนาะเพิ่นว่าเพิ่นแล้วบางทีมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นสิมายามว่าซั่นเพิ่นสิขี่รถมาเนาะเพิ่นเอารถส่วนตัวมาพี่น้องสมมุติว่าทิพย์ไปรับนี่ก็ขี่รถไปพีไปพุ่นเก้าชั่วโมง <laughs> กลับมาอีก แต่ว่าเพิ่นถามเพิ่นแล้วเพิ่นมีรถส่วนตัวมาเพิ่นสิเอารถส่วนตัวมาเนาะคันเพิ่นมาก็ไปรับอยู่แถวอันนั้นเอาแต่ว่าส่งแผนที่ให้เพิ่นแล้วคือสิว่าถึกอยู่
กระดาษกระดาษเลยในสวรรค์นี่เนาะ
อืมลัดแถวสวรรค์แถวเซโนเพิ่นมาก่อนพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี